วันนี้เราจะมา brew กาแฟในเครื่อง Aiden กันเป็นครั้งแรกนะครับผม เวลาเปิดเครื่องมาครั้งแรกเนี่ยเราต้องเซตภาษาก่อน วันนี้ผมจะเซตเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ที่จริงมีภาษาไทยด้วย ส่วนตัว unit ผมจะเลือกเป็น metric นะครับ มันก็จะคำนวณเป็นกรัมและเป็นพวกมิลลิลิตรครับผม หลังจากนั้นเราสามารถเลือก C level ได้นะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น C level ธรรมดา แล้วก็ไปเลือกที่ Guide Mode นะครับ แล้วมันจะมีให้เลือกระหว่าง Light Roast Medium Roast Dark Roast วันนี้ผมจะใช้ Medium Roast ครับ แล้วก็มาเลือกว่าเราจะทำทั้งหมดกี่แก้วนะครับ วันนี้ผมจะทำหมด 3 แก้วครับ ตัวเครื่องจะแสดงหน้าจอนะครับว่าปริมาณที่กาแฟที่ต้องใช้ วันนี้ต้องใช้ทั้งหมด 28.6 กรัมครับ ตัว dripper ที่เราใช้ตอนนี้เป็นตัวสีเขียวเป็น conical นะครับ แล้วก็กระดาษก็เป็น conical เหมือนกันครับ เราต้องปรับตัว shower นะครับให้เป็นอยู่ที่สีเขียว หลังจากนั้นเติมน้ำนะครับ แล้วก็มาพร้อม brew กันได้เลยครับผม ตอนที่เครื่อง brew อยู่นะครับ มันก็จะบอกอยู่ว่ามันอยู่ใน process ไหน มันจะเริ่มจาก bloom ก่อนนะครับ ด้วยที่ 96 องศา หลังจากนั้นก็จะมีเทที่ 1 นะครับผม อยู่ที่ 96 องศาเหมือนกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปที่ที่ 2 แล้วก็เทที่ 3 หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็น first brew นะครับผม ก็ใครที่มีคำถามอะไรก็แล้วแต่สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวทางพวกเราจะมาตอบให้กันเร็วที่สุดกันครับผม Enjoy ครับ สวัสดีครับ